สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่องศาลาศิวาลัยนะคะ วันนี้นะเปียจะพาไปดูศาลาไม้สักอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าสีสันของศาลานั้นบอกเลยว่าพาสเทลสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
อันแน่ๆบอกเลยว่าสวยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกตัวเลยนะคะที่เป็นศาลาไม้สักทองนะคะ แต่ว่ามีสีที่เป็นแบบ colorful มากเลย คือ แบบหลายสีมาก ตัวพื้นนี่ก็จะเป็นสีเทานะคะ เก้าอี้ก็จะออกเป็นสีออกเขียวๆหน่อย ตัวเสาก็เป็นสีเทา ส่วนหลังคานะคะก็จะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเสาพื้นที่นั่งโต๊ะกลางเนี่ยก็จะเป็นไม้สัก ส่วนโคมไฟนะคะ ก็จะมีให้1ดวงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโคมไม้สักเหมือนกัน อันนี้ก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากเลยที่กำแพงเพชรตอนนี้ สวยใช่ไหมคะ colorful มาก ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างหลังคานะคะ เราจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เช่นไม้สะเดา ดอกฉลุตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกฉลุไม้สักนะคะ สวยงามมากเลย เป็นศาลาไม้สักนะคะ เอาไปนั่งเล่นนะคะ ถ้าใครชอบเป็นแบบแนว colorful แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถสั่งได้เลยนะคะ มีหลายแบบมาก แต่บอกเลยว่าเป็นไม้สักแน่นอน เป็นไม้สักทอง ไม้สักแท้ 100% เลยนะคะ งานสวยมากเลย นี่หลังคาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยใช่ไหมคะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วซึ่งทางโรงงานของเราทำเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะเป็นระเบียง 60 เซนนะคะ ความกว้าง 60 เซนเนาะ เราก็จะเอาไปไว้ตรงด้านหน้าของศาลานะคะ ซึ่งเอามาหลบฝนก่อน เพราะว่าฝนตกหนักมาก ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะกลางนะคะ เป็นไม้สักเหมือนกัน ระเบียงก็จะเป็นไม้สัก โต๊ะกลางก็เป็นไม้สักเหมือนกัน
สำหรับ ศาลาไม้สักนะคะ ที่เป็นสีพาสเทลตัวนี้นะคะ เปียก็ได้ถ่ายให้ดูแล้วก็บอกรายละเอียดไปแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถสั่งได้เลยนะคะ ซึ่งสีน่ารักมาก ก็คือสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือลูกค้านะคะ ก็เลือกที่จะใช้เป็นสีออกสีฟ้านะคะ เป็นสีพาสเทลพาสเทลหลังคาก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวพื้นนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเนาะ ในนี้ก็จะมีติดตั้งพัดลมด้วยนะคะ ที่อยู่ในศาลานะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือจะมีเบอร์โทรติดต่อ แล้วก็หรือจะเข้าไปดูนะคะ ได้ใน เพจ Facebook ของเรานะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็คือทักสอบถามเรื่องราคาหรือรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ ยังไงก็เปียก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ศาลาศิวาลัยของเรานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ